มีคนมาถามเราว่าสวดมนต์แล้วได้อะไร แล้วอยู่ๆเราก็ตอบขึ้นไปเองว่า คือสวดมนต์เพื่อฆ่าความชั่วของตัวเอง ไอ้คำเนี้ยมันผุดขึ้นมาเองไงฮะหลวงตา
ใช่
ครับ
เพื่อลืมความไม่ดีของตัวเอง
อ๋อ
มันลืม สวดมนต์เราก็ลืมทุกอย่างอยู่แล้ว
ครับ
ผัวยังลืมนะ เมียก็ลืมนะ
อืม
มันก็อยู่ในคลื่นพุทธมนต์เลย
อืม
ถ้าสวดไปสัก10 ปีเนี่ยลืมสนิทไหม
ครับ
สนิทนะ นอกจากเขียนแค่นั้นเอง มันเพลินนะตุ
ครับ
นานแล้วมันจะเพลินเพลินเพราะเรามีความรู้สึกว่าชีวิตนะ ลำบากนะ มันไปทางไหนมันจะลื่นลื่นไหลอ่ะ
ครับ ไม่ติดขัด
ง่าย
ครับ เพราะเหมือนทุกคนที่มาฝึกมาอยู่ตามสาขาต่างๆเนี่ย ก็ไม่มีภาระอะไรก็สุขสบายเป็นปกติเนี่ยหลวงตา
ดี
ครับ
แต่ คิดให้มี
คิดให้มี
ใช่ กายกรรมวจีกรรมให้มีไงหาเรื่องอ่ะ เข้าใจไหม
คือถ้าอ๋อไม่คิดไม่อะไรก็ไม่สนใจใครมันจะไม่มีเรื่อง
ใช่ถูก มันก็ต้องหาเรื่องให้กับตัวเองไง
อ๋อ